ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางอ่าปู่อ๊อดนั่งเบ้าครับผมเนาะงวดที่ผ่านมา 926อ่าเนาะแล้วก็ล่าง 78 เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะปูนั่งเบ้าครับเนาะงวดแรกเข้ามาแล้ว แต่ว่าปูว่า อ่าสถิติของปูคือเขาสิบงวดซ้อนแล้วพี่น้องเอามือนี่มาติดตามกัน อ่าเบ้าแต่อยู่ข้างในเนาะอยู่ข้างในมองที่เพิ่นเอาไปทำบุญแล้วก็มีเนาะมองที่เพิ่นนั่งฝันอยู่นั่งฝังอยู่ก็ยังพี่น้องเนาะเอามือนี่ได้ยินข่าวว่าอ่าลุกออกจากเบ้า มาบอกแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าจะเป็นตัวไหน อ่ะไปกราบนมัสการปูน้ำกัน อ่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 926 บางคนตัดเล่นได้อ่ะ626 พี่น้อง 3 ตัว เนาะอ่ะสำหรับกุฏินี่ เป็นกุฏิผีเฮี้ยนครับผมเนาะอ่ะไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งเนาะเอาอ่ะไปฟังเลขนิมิตน้ำกัน ปู่อ่าหรือว่าผีออกมาบอกแล้ว ที่เป็นตัวไหน รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ครับนมัสการครับปู่
อืม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม
อืม
ครับผม
วันนี้
มื้อนี้ก็ตาม
อืม
ที่แรกก็ว่าสิมาเลขปู่ฝันบ่ว่าซั่นดอก
อืม
อืม
อืมเป็นจังไดปู่ไปนั่งอยู่อั่น
พุ่มงูดำ
ภูมิเมื่อคืนนี่
โอ้บ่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 ทันไปนั่งนะ
อืม
แต่ว่าฝันอยู่
อืมฝันอยู่บ่ปู่
ฝันเห็นผู้หญิง
อ๋อ
เห็นผู้หญิงมันมาขอส่วนบุญนะ
เอ้า
โอ้
บ่รู้จักจำหน้าได้ชัดเจนเลยผู้หญิง
โอ้ ปูเคยเห็นจำนาได้พร้อม
อ๋อ
แม่น
อ๋อเป็นเป็นเป็น
คนตายโหงอยู่นี่
โอ้
เขาเขามาเผาเขามาไอ้ที่อาตมาไปนั่งนะ
ไอ้ ครับผม
นั่งอยู่เบ้าเขานะ
ครับผม
อ๋อ
โอ้มองไป
มันมา
ตายใหม่ๆบ่
นั่งเบ้า
เออ
ปู
มันตายแล้วโดนมาโดนแล้วญาติพี่น้องเขาบ่ทันบุญหา
โอ้
อ๋อ
มอง
มองมองที่ปูไปนั่งเบ้ามื้อนั่น
แม่นแม่นแม่น
อืม
โอ้คนมาหาเลย
เออมามันมาซอยเหลือเหมือนมาขอความช่วยเหลือปู่แหน่
ครับผม
อ๋อ
บอกญาติโยมเขาเนี่ยว่าเขาบ่มาทำบุญให้เด้อ
อืม
อ๋อ
มันก็สิบอกได้อยู่อาตมาก็
อืม
บอกได้อยู่แต่บ่คนจะมาทำบ่มาทำ
อ่า
เอ่อบ่บ่บ่รู้จักเด้อ
อีกเรื่องหนึ่งที่ปู
ครับ
เอออย่างหนึ่ง
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ได้กินบ่ปู่
บ่บ่บ่ได้อยู่ได้กินเลยบ่บ่มีหยังเลย
อ๋อ เป็นอดๆอยากๆ
แม่น
อืม
อาตมาก็ให้ เอ่อคาถาให้พรไปแล้วก็ให้
ครับ
เอ่อแผ่เมตตาให้เพิ่นไป
อืม ครับ
เอ่อก็เมื่อวานน่ะเมื่อวานนี่บวงสรวง
อืม
แม่ชีถูกเลขกันล่ะ
โอ้
แม่ชีเอาเอ่อบายศรีอยู่คำชะโนดมา
ครับ
มาบวงสรวงเมื่อวาน
อืม
แล้วก็บ่มีโทรหาบ่ไหวโอ้
โอ้ ปู่บ่โทรหาเนาะ
อืม
โพดนัดไว้ล่วงหน้าไว้ก็สิได้มา
เออบ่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 มีบ่รู้จักว่าสิแม่ชีสิไหว้
อืม ครับ
มันบนฝนตกนะกลางคืนนะ
โอ้ครับผม
เออบ่บ่บ่มั่นใจว่าสิไหว้ได้บ่
อ่าอ่าอ่า
ครับ
หางประทัดเนี่ยมันมี
อืม
570
อ๋อ
อ่าเลขทาง
570 570แต่ว่า
ห้าเจ็ดศูนย์
สองโต48อาตมามัก48นี่ล่ะ
อืม
โอ
โอ้
้
มันมันมันตรงกันแล้วนะ
ครับ
มันตรงกันกับเลขสูตรนะ
ครับ อืม
อืม
แล้วก็เข้าไปโคมงูดำ
ครับ
อืม
พญางูดำ
อืม
ร่างทรงเพิ่นชี้ขึ้นขึ้นนะ
ครับ เพิ่นยกมือขึ้นน่ะ
ขึ้นนี่ แม่นแต่ว่าแล้วก็เพิ่นชี้ขึ้นหาบัดนี้
ครับผม
ครับ
อืม
หนึ่งกับสี่ห้า
อืม
ครับ
มันก็ตรงเลขกับไม้คำนวณไว้พอดีอะมันสิออกหนึ่งห้าบ่วะ
อืม
หนึ่งหาที่หาบอกปูหรือจังไง
มันมันมันเป็น เอ่อสี่สี่อะอาตมาบ่บ่มั่นใจ แต่ว่าห้าเนี่ยมัน
อืม
มันสิมาอยู่ว่ะ
ครับผม
หางประทัดก็ได้กับปู
หางประทัดเอ่อห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็สองสองตัวนี่สี่แปด
ห้าเจ็ด
อืม 570
อืมสี่แปด
บัดนี้ผู้หญิงผู้นั้นบ่บอกเลขบ่ปู่
เขาบอกเขาได้เขาบ่มีบุญ
อ๋อ
เขามาให้ญาติโยมที่เป็นญาติเขานี่
อืม
ครับ
เอ่อมาทำบุญก่อน
อืม
อยู่นี่บอกหลายคนนี่
ครับ
ผีตาโหงอยู่นี่บอกหลายคนบอกว่า
อืม
มาทำบุญให้เขาแหน่
อืม
อ๋อ ครับ
อืมอาตมานี่สวดได้อยู่แต่ว่าโยมบ่เฮาบ่มาทำบุญน่ะญาติเขาบ่มาทำบุญเขาบ่ได้รับ
ครับ อืม แต่ว่าบอกญาติบอกโยมเพิ่นได้อยู่
แม่น
อืม แต่เพิ่นสิทำบ่ทำก็บัดนี้
แม่นแม่นแม่น
มันก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
แล้วก็สิมีเงินมีทองที่ที่เฮ็ดบังสุกุลล้างป่าช้านะ
อืมครับผม
มันบ่บ่มีบ่มีเงิน
อืม
บ่มีปัจจัยมนต์พระมา
โอ้บ่น้อยเด้ปู่
โอ้
ใส่ชุดหลายนะปู
ล้าง อืมแม่นแม่น
เนาะ
อืมใช้ทุนหลาย หลายอีหลี
แม่น ล้างป่าช้าแล้ว
เพราะว่าล่างปราสาท
อืม
เอาพระมาสวด
อืม
มี19องค์
ครับ
แต่ว่ามีบ่บ่มีเงินไปพอให้เพิ่น
ครับ อืม วันนี้ปู่ได้นั่งสมาธิแล้วบ่ปู่
บ่ทันบ่ทันได้นางวันที่24ล่ะวันพระ
โอ้ครับผม
วันอาทิตย์
อ๋อ
แล้วก็
อืม
มื้อฮื้อนี่ตัวนี้
เอ่อแม่นๆ
ครับ
ไปนั่ง
อืมก็สิได้นั่งแต่ว่า
มันก็อยู่นี่มันเป็นงานเพิ่นพร้อมว่าสิ
อืมมันมัน
ครับ
งานเพิ่นบุญเอ่อพระเวท
อืม ครับ
มื้อแลงก็ไปสวดมนต์นำเพิ่นนั่นเออ
อืม
อันที่ไปพุ่มปูงูดำเมื่อนั้นที่เพิ่นให้สี่เก้ากับสี่ห้าน่ะ
แม่น
อืม
ปูเห็นเป็นตัวใดเพิ่ม
เห็นเป็น1 1 1 5นะ
หนึ่งห้า
อืม
เป็น4นะ 4
ครับ
เพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นยกมือ
แม่นแล้วก็4 5 ซี้
โอ
อ๋อ้ร่างร่างทรงเพิ่น
แม่น
ครับผมอืม
อ่าอ่าเพราะว่าทางช่อง
อาตมาเบิ่งชัดเลยว่า
บ่ได้สังเกตเนาะ
เห็นเห็นอยู่
เออ
เห็นอยู่
อืมเห็นอยู่
เห็นเออเห็นอยู่
เบิ่งสดๆเลยว่า เออเขาเพิ่น
อ่า
อืม
มันเคยออกภูมิมันแรงแรงที่สุดล่ะ
ครับ
โอ
ที่อาตมา
้
ไปนั่ง
อืม ครับ
อืม
เด็กน้อยก็หลาย
อืม
เด็กน้อย
อืม
นุ่งโซงกระเบนเนี่ยเป็น 30 40คนเอ้ย40คนล่ะ
อืม อืมป๊าดโธ่
ภูมิมัน
อืม ครับผม
ว่าสิโชคดีสิสิไปเอาอยู่
อืม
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 ถ้ามัน
มาออกที่ที่เก้าหรือที่ห้าที่
อ่า
อืมครับ
สิถืออยู่แม่นบ่
อื
แต่ว่าคันออกงวดนี้ปุ๊บงวดหน้าก็ต่องวดแล้วบ่ปู่
ม
แม่นๆๆจ้ะ
ครับผมอืม
แม่น เพิ่นต้องการ เอ่อเพิ่นต้องการบุญหลายอยู่
ครับผม อืม
ที่แน่ๆเพิ่นอ่าหลุดปากออกมาก็คือ บนสี่เก้า
เออ
ล่างสี่ห้า
โอ้เออ
ครับ อืม
แต่ว่าปู
สังเกตเบิ่งมือ
สังเกตเบิ่งมือ
อืมแม่นๆแม่น
อืมร่างทรงเพิ่น
อ่า อาจจะมีหนึ่งมีห้า
ครับ
แม่นๆๆ
อืม
อืม
จั่งซั้นที่อาตมาสังเกตนะ
อืม ครับอืม
ครับผม
สังเกตแล้วก็บ่สังเกตหลายรอบเดะ
ครับ
อืม
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเออ
อืม
เพิ่นน่ะ
อืม
ภูมิหั้นน่ะมันเป็นภูมิที่หลายหลายองค์อิหยัง
อืม ครับ
แต่ว่าคนบ่รู้จักว่าสิขอขอพอขอแล้วก็บ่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 แก้บนให้คนนะ
อืมครับ
มันก็เครียดอยู่อาตอนนี้ว่าสิวันที่24คืนวันพระน่ะสิมา
อ๋อ ครับ ว่าสินั่งสมาธิว่าติปู่
แม่นๆๆ
อืม
นั่งสมาธิ
อันนี้ก็คือเลข
เอ่อพระ
มาทำพิธี
อืม
หางประทัด
หางประทัดบวงสรวงปู่ภุชงค์
แม่น
ครับผม
หางประทัด
โอ้เพิ่นนั่น
อืม
บ่ได้มีแต่เลขหางประทัดเนาะปูเนาะที่เพิ่นจุด
แม่นๆ อืม
เสียงไทายเนาะ
ครับ
ที่นั่งวันที่24ล่ะ วันที่ 25ก็มาเอาเลย
อืม
ครับ
อืม
ได้นั่งสมาธิเนี่ยส่วนมากก็มันสิสามตัวเราตัดเอา ตัดตัดตัด
อืม
อืม แต่ว่าอาจารย์เห็นร่างทรงเพิ่นเฮ็ดมือมือมันก็คือ
แม่นๆอืม
คือว่า
แม่น
มักหนึ่งหา
แม่นแล้วก็มันก็ขึ้นมาสิ
ครับ
ครับ อืม
อืม
แม่นอยู่
มันเป็น
อืมงานอยู่แต่ว่าเพิ่นอันเพิ่นนำเพิ่นล่ำเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นก็ยกมืออยู่เห็น
แม่น
แม่นๆ
ยกเกเรเกเรอยู่น่ะมือก็ได้
เออเห็นอยู่แต่ว่าหั้งมื้อนั้นก็เลย
อืม
เบิ่งฟังแต่เพิ่นนั่นเว้า
อ่า
ก็เลยลืม
อืม
อ่าเออ
อืมไม่เชื่อว่าหั้นบ่บ่ทันได้ฝันเพิ่นว่า
ครับ
อืม
อืม
ไม่ชีบ่ทันได้ฝัน
อ่า เบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อเบื้องต้น
อืม
ครับในเบื้องต้นก่อนครับ
เออ
ก็ติดก็ติด
24ขึ้นไปพุ่นล่ะมันสิได้ตัวเลขชัดเจน
ครับผมมอมอผมเนาะปูเนาะ
แม่นๆ
อืมเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เพิ่งมีโชคมีหมันก็เพิ่งไปจัดงานบวงสรวงไปบนบานเพิ่นไว้ก็ไปแก้
แม่นๆๆ เออ
ครับ
ไปแก้เพิ่นแล้ว
อ่า อ่า ก็เลยได้ตัวเลขมาฝากต้อน
บ่ อืมแม่นๆๆ
สำหรับเลขอาจารย์ที่เพิ่นจะนั่งสมาธิ
อืม
ขอจากภูมินี่ก็
อืมพวกนี้ก็
คงสิเป็นคลิปหน้าเนาะ
อ่า
แม่น
อืมครับผมอืม
อ่ารอติดตาม
สิโทรบอกดอก
ครับอืม
ครับผม
อืม
อืมอ่าเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเบื้องต้นไว้ก่อน
แม่น
อันนี้คือเป็นเลขเพื่อ
อืม อืม
อ่าเพิ่นนำมาพิธีบวงสรวง
อืม
แม่น
อ่าปู่พุทธทรงที่ทำเสร็จใหม่ๆครับพี่ครับผม
อ
แม่น
อ่าก็ได้ได้เลขหางประทัด
ืม อืม
ห้าเจ็ดศูนย์
อืม
สองตัวสี่แปด
อืม
อ่าส่วนหนึ่งหานี่มาจากอ่าร่างทรงมือนั้นบ่ได้ลงให้ก็เลยเอามาลงให้มือนี้ครับ
อืม อ่า
เออ
ร่างทรงเพิ่นมือนั้นผู้ดำเนาะเพิ่นเลื่อยไป
แม่นปูดำ
ยกมือขึ้น
อืม
ปูงูดำ
ครับผู้งูดำไง
ปูงูดำเป็นภูมิเนี่ยเนาะปูเนาะ
อืม แม่นผู้มันมันจะเป็นแข็งอยู่เดะ
อืม
ครับผมอืม
ผู้ใดไปตัดไม้บ่ได้
เออครับผม
เออไปตัดไม้
อืม
ฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนครับผม
ออกมา ตัดไม้ไผ่ออกมาก็เจอหนักนั่นแหละ
อ่า ขอให้เฮงๆปังๆ ครับผม
ก็สิ